One two three action.
Oh, swadika, swadika. I just got 1, 2, 3 action, so that was my part.
โอ้ย ให้เปิดคลิปที่ไม่ได้เรื่องเลยจอน วันนี้เราขับรถเล่นกันนะคะ เพราะว่างไม่มีอะไรทำเบื่ออยู่ห้องดูแต่หนัง
Do I say swadika again?
ก็เลย ขับรถมาเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำบางพระนะคะ เนี่ยมาตอนเย็นๆนะคะเดี๋ยวจะได้ไม่ร้อน ใกล้ถึงแล้วนะคะ อีก 7 นาที สวัสดีค่ะ
Swadika, swadika.
สวัสดีค่ะ คือบอกเขาให้บอกบทเขาให้พูดแค่นี้เขาก็พูดแค่นี้นะคะ
Every day is an adventure.
นี่นะคะเราถึงแล้วค่ะ แต่เหมือนเห็นประตูปิด เหมือนไม่ให้เข้าอะค่ะ เหมือนปิดโควิดอะไรสักอย่างเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะคะ นี่เรามาถึงแล้วนะคะ อ่างเก็บน้ำบางพระ แต่ว่าตอนนี้ปิดโควิดค่ะ เสียใจด้วย แต่พี่ๆเจ้าหน้าที่บอกว่าให้ไปกินข้าวร้านครัวอะไรนะ
สันเขื่อน
ครัวสันเขื่อน เดี๋ยวเราจะไปครัวสันเขื่อน
ชาวเขื่อนหรือสันเขื่อน ชาวเขื่อน เออชาวเขื่อนประมาณนั้นเออ
ครัวชาวเขื่อนนะคะ เพราะว่าวิวสวยเหมือนกัน
ชายอ่างนะแต่ก็มีคำว่าเขื่อนแน่นอน
ค่ะ เดี๋ยวเราไปกัน เดี๋ยวเราไปกัน นี่มีลิงด้วยค่ะ มีลิงด้วย นี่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  นี่ มีลิงด้วยนี่ นี่น่ารักจังเลย ถ่ายลิงแล้วก็ถ่ายหมานะคะ อันนี้หมาอ่างเก็บน้ำนะคะ นี่นะคะ เราจะไปร้านอาหารตามที่คุณลุงยามแนะนำนะคะ เห็นบอกว่าเป็นวิวสันเขื่อนสวย แต่เห็นถนนเมื่อกี้แล้วโอ้ยเล็กมาก แต่มันจะผ่านจุดชมวิวนะคะ นี่นี่นี่จุดชมวิว เดี๋ยวรอดูว่าจะสวยหรือเปล่า ถึงแล้วนะคะ เพิ่งจอดรถ เห็นคนเยอะอยู่ค่ะ แต่ไม่รู้จะสวยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ถึงแล้วนะคะ จะเป็นที่นั่งแบบไม้ไผ่อย่างนี้นะคะ แล้วตรงนั้นก็จะเป็นเหมือน เขื่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวกินเสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยไปถ่ายรูปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะออกไปดูเขาตกปลา พอดีพี่เขามาจอดมอเตอร์ไซค์เห็นก็เลยให้ถ่ายรูปเนี่ย สวยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูเขาตกปลานะคะ ค่ะ แล้วเรามาดู ตกปลา ธรรมชาตินะคะปกติจอดจะดูตกปลาเขาตกปลา ดูตาม เขาตกปลาค่ะนู่น เดินถ่ายรูปอยู่นั่นค่ะ พี่ได้ปลายัง <laughs> ตั้ง5 อันเนี่ยนะ ของพี่หมดเลยใช่ไหม5 อันเนี่ย นี่เดี๋ยวให้มิสเตอร์มาช่วยตก <laughs> จอดไปกวนเขา <laughs> จอดไปกวนเขา พี่เขามาค่ะไม่ได้ปลาสักตัว สงสัยพี่เขามานั่งเล่นนะคะพี่เขามาเหมือนหนีมานั่งเล่น พี่เขาบอกว่าจะได้ปลานิลเพราะว่าใช้เหยื่อ เป็นปลานิล เหยื่อที่เป็นพวก ขนมปังรำข้าวอะไรพวกนี้ค่ะก็จะได้ปลานิล ถ้าใช้เหยื่อแบบ เป็นเนื้อสดอะไรเงี้ยจะได้ชะนิดคุณจรถามหาแต่ชะนิดอย่างเดียวเลย ปลาช่อนนะ ยิ่งเย็น ยิ่งสวยอะค่ะ
Once again, around me, surrounded by water, boats, and people fishing. I don't have a boat, and I'm not fishing, and I don't have a beer.
โอ้ยถามหาเบียร์อีกแล้ว
Depression, depressing.
เราไม่ได้กินเบียร์ค่ะ เพราะว่าเขาไม่ขายเบียร์
Oh, สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณลุงเขาก็เพิ่งมาตกปลาเพิ่งมาจอด รถนะคะ เราจะเดินไปดูไอ้ที่เป็นตะข่ายเขียวๆอะค่ะเขาเอาไว้ทำอะไรโอ้ยหมาน้อย คุณลุงไอ้ตะข่ายเขียวๆเนี่ยเขาไว้จับปลาเหรอคะ
รอบก็จับปลา
อ๋อโอ้นี่ไงนี่ไง คุณลุงไปเก็บอะไรมา คุณลุงไปเก็บอะไรมาคะ
ไปดูตะข่ายมา
อ๋อไปดูตะข่ายยังไม่ได้ปลามา
เช้านะครับ
คุณลุงไปวางตะข่าย
เช้า
อะ เที่ยวแล้วก็พามาดูตกปลา
ที่อื่นเขาปิดหมดแต่ที่เนี่ยไม่ปิดหรอก ก็มาอยู่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เราเยอะมาก
อ๋อเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะแต่ว่าหนูเข้าไปตรงเขื่อนตรงอันเนี้ยเขาก็ไม่ให้เข้านะคะ
ใช่ ไม่ให้เข้า
ใช่ก็เลย
ก็เลยมาอยู่นี่ไม่
ใช่
อยู่นี่เฮ้ย
ใช่ค่ะ คนเลยเยอะเลย
ไปจะมาดูลาดเราอะไรลงมาดูเลย ต้องดู
พี่ได้ปลายัง <laughs> หนูรอถ่ายรูปปลาอยู่นะเนี่ย ว่ามันไล่งับน้ำนั่นเอง ไล่งับน้ำเหรอแดง อ้าวไปซะแล้ว ไม่มีปลาให้ถ่ายก็ถ่ายปลาเนี่ยแหละ ตอนนี้ รอถ่ายปลา ยังไม่มีใครได้ปลานะคะ ที่เขาบอกว่ามันอาจจะลมแรง วันนี้ก็เลยยังไม่มีใครได้ปลา เราก็เลยว่าเราจะกลับกัน เดี๋ยววันหลังให้จอนเอาเบ็ดมาตกปลา กับเขาดีกว่า เนาะจอน
Yes.
เลขทำ fishing
Yeah, we'll probably bring some fishing rods and pretend we're fishing like everybody else here and catch nothing, but that's okay. We can have fun.
โอ้ ใช่ จอนมีเบ็ดตกปลาตั้งหลายอันให้จอนเอามาตกปลาที่นี่ เดี๋ยวเรากลับกันก่อนนะคะวันนี้ เพราะช่วงนี้เราจะว่างแล้วก็ทำคลิปสั้นๆกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่า เนาะคลิปนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Again, right? Okay, 1, 2, 3, action.
<laughs>
Swadika, swadika. 1, 2, 3. Swadika.
สวัสดีค่ะ
See you next clip.
See you next clip ค่ะ